เอา
ถ่ายตอนเลยไม่ได้ถ่ายตอนนัก
ตอนนักอีแล้วอีกแล้ว ไล่ตัวนี้นะไล่แต่สมัยก่อนๆทุกคนแต่สมัยโบราณเนี่ย เอาครับทักทายเลยกับสบายดีบัตรภูทุกคนนะขอยินดีเข้าสู่ช่องบาลงเงินวิถีชาวบ้านกับเจเดิมทุกคน ครับตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวฮอดบ้านนาเล่าว่าซะบ้านนาเล่าเมืองอาดสะพอนนะ กาชิพาทุกคนมาเลาะชมวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านเพิ่นว่าซะ ถือบ้านนาเล่านี่เขาเอิ้นว่าเต็มน้ำแต่ตัวนี้นะเป็นจุดชุมนาเล่าจุดชุมนาเล่าแล้วเพิ่นไปตั้งอยู่พุทธทุกคนเลย แต่บ้านนาเล่าตัวนี้เป็นบ้านเก่าบ้านเก่าบ้านแก่แต่สมัยโบราณนะทุกคนเลย ไปกันในนั้นก็ยังให้ทุกคนไปเบิ่งนำกันนะบ้านเพิ่นนี่ถือว่ายังรักษาวัฒนธรรม เพื่อนชาตินั้นแปดยังเป็นแบบทรงเดิมๆเก่าๆนะทุกคนนะ เด้เนี่ย ป้าเหือนนี่ทุกคนเลย ยังมุงแปดอยู่ <laughs> คักเดี๋ยวเย็นได้ทุกคนเลย แต่ว่าอากาศร้อนนี่โอ้คักคักคักไปซะ เมื่อชีแตกต่างกับหลังกะสีทุกคนเลย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนได้ ตัวนี้เป็นวัดนะทุกคนนะนี่ วัดศรีบุญเฮือง บ้านนาเล่านะเมืองอาดสะพอนเห็นบ่ แต่เฮาก็บ่ได้เข้าว่าสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งประมาณนี้ว่าซะ ถือว่าบ้านเพิ่นมีวัดใหญ่คนเลย เด้ บาดนี่ ถือว่าคักทุกคนเลย เพราะว่าใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม เมื่อวัดเพิ่นก็เป็นวัดป่าทุกคนนะ เพราะว่าต้นไม้ใบหญ้ายังหลายนะ คมเย็นว่าซะ ป้าโต เหือนหลังนี้ทุกคนเอ้ย ถือว่าโบราณแท้ๆตัวนี้ ที่หาเบิ่งได้ยากได้ทุกคนเอ้ย เฮ็ดหยังไม่เท่า เฮ็ดพี่เลอ อ๋อแป้งข้างไก่ อยู่กับเพ้อ อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว เอาลูกเต้าไปชิเลอ
เราลูกได้ลูกลูกหลานแล้วก็เขาไปอยู่เนาะชานเลย
อ๋อเขาอยู่แต่เขา แล้วเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่เนี่ย อ๋อเขานำจะป้าเด้
นั่นแหละป้ากินน้ำเขาแล้ว
โดย
มันช่วงเฮ้ยนั้นไป
เดี๋ยวนั้นเนาะถือว่าเขามาส่งให้ อ๋ออันนี้ห่างไกลเจ้าเนี่ย <laughs> มันพักไข่บ่
มันพักไข่แดดร้อนดิ
โอ้แดดฮ้อนเนาะเจ้าก็ปีนระวังเด้อไม่เท่าเด้อเจ้าขึ้นปีนเดี๋ยวยันเจ้าตกนะ เอาขอบใจไม่เท่า ก็ขออนุญาตเนาะมาย้อนแสงย้อนแสงทวนเลย นี่ เฮือนหลังนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวได้อทุกคน ลูกหลานเพิ่นลงต่างได้ลูกได้ผัวแล้วก็ ลงต่างประชาพระให้แม่อยู่ผู้เดียว ถือว่าชีวิตการเป็นอยู่ ประมาณนี้ ทั่วบ้านนี่เป็นชนเผ่าผู้ไทยทั้งหมดทุกคนเลย เฮ็ดพี่เลอ กินข้าว <laughs> สบายดีแม่ เฮ็ดพี่เลออยู่ โอ้มัดโอ ปลูกผักแล้วเนาะแล้วเวียกแล้ว <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วไว้กิน พ่อเฒ่าเพิ่นเอาหลานบ่พ่อเฒ่า แล้วเวียกแล้วเนาะ บ่ได้ปลูกมันบ่ปีนี้
อันนี้ก้น
ยังบ่เอาได้ปลูกหลายแล้วเนาะ โอ้โดยเอาหลานบ่ได้ <laughs> ส่วนหลายกับผู้อยู่เฮือนก็มีแต่ผู้เฒ่าเอาลูกเอาหลานไปเนาะทุกคนเลย ส่วนผู้หนุ่มก็ออกไปเวียกออกแรงงานประชาผู้ยังหันยังแห้ง โอ้เพิ่นปลูกผักในปลูกในชาติอะไรทุกคนเลย สบายนะเวลาดูให้กินเนี่ยปิดเอาอยู่นี่ นี่ปักเสริม เปียบักพริกว่าซะนี่ ปลูกผักแป้นนะทุกคนเลย นี่ มีหยังอันนี้เฮือนไผ่ว่าต้องใช้เฮือนไผ่ทุกคนนะ นี่ ต่อกับเหล้าเลยนะ นี่ต้นยังว่าเนี่ย ต้นมังกรเนาะอาจจะเป็นต้นมังกรแม่นแม่นแม่น เหล้าในเพิ่นใส่ นี่ได้เพิ่นใส่ไม้อันนี้ได้ทุกคนนะ ใส่ไม้มุ้งไว้ซะ เหล้ามันมีแต่ เหล้าใหญ่ๆนะเขตนี้ ถือว่าบ้านนี่มีไฟฟ้าก็ได้ มีไฟฟ้าใส่แล้วนะ ห้องปั่นเข่า ห้องปั่นเข่า เด้โอ้ทางลาหน่อย ดินพี่เหรอ ดินเชล <laughs> สบายดี
สบายดี
แล้วเข้าแล้วบ่ได้ไปใช่เนาะรถนี่ก็เนาะ
แล้วล่ะอยู่แล้ว
ปลดประจำการแล้วบัดนี้พูดแล้ว
พูดแล้วเดินห้าเดินหกเดิน12 พูดแล้ว
เดือ <laughs> แม่น ซื้อจักปีละรถไถรถปั่นเขาอยู่นี่
ชื่อ2 ปี 3 ปีนี้อะไร
ราคาตัวได้ซื้อแต่ข้าวนั้นน่ะ
เแสนที่
โอ้140,000ทุกคนเลย140,000 บาทบ่ใช่ จักเจ้านี่จักแห้งก่อ
เจ้าที่
เสาสี่แห้งเนาะ
แม่นบ่แม่นความบ่เว้าบ่
คือชีแมนจักเบิ่งนี่เจ้าก็บ่มีความรู้เรื่องรถได้ <laughs> พ่อๆกันแล้วเขาว่า <laughs> คือชีแมนแม่นความเจ้านะ ถือว่านักแต่ได้จักอันนี้ทุกคนนะคันยังใหม่นี่ติดง่ายอยู่
ตุนห้างแล้วจัก
เพราะว่าใช้3 ปีแล้วเนาะก็สิยังง่ายอยู่ดอก ส่วนหลายรถบรรเขานี่เห็นแต่งหลายคันแล้วเนาะทั้งน้ำมันนี่เนาะ
โอ้ยมีชูคัน
บ่ค่อยอยู่ว่าจ้ะ แม่นต้องน้ำมันแตกแล้วก็คนมาแต่งใส่ตุกนี่โทษเลย นี่ <laughs> ถือเพราะว่ามันสั่นเนาะ
เออ
มันสั่นแล้วมันเป็นเนื้อ
สั้นแล้วมันแตก
เหล็กแล้วมันแตกทุกคนเลย ถือว่าสั่นแห้งได้รถปั่นเขาเนี่ยเพิ่นก็สิกกระแทกได้เนี่ยบึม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  ยามนี้เพิ่นก็เอาแล้วรักษาไว้ปีหน้าอีก ถือว่าเพิ่นออกปีนี้นี่ได้เข้าจักสอบ
ก็100 ปลายชอบ150ชอบไปแล้ว
ป้าโต ถือว่า กลัวเฮ็ดหน้าเนาะ
ผมก็บอกว่า
โอ้
ทำการ
สำคัญเนาะ150สอบหลายเติบได้
โอ้แน่มันแล้ว
แต่ว่าผู้
ซ้ำร้อย กระซ้ำ150ชอบมาแล้ว
ถือหลายได้หน้าบางคนก็40 50สอบเนาะ
เออ
ลอยไปทุกคนแต่ว่าผู้ใดมีรถปั่นเข้านี่คนดุมันทุกคนเลย เนื่องจากว่ามันคันคาย แต่ละมื้อนี่ก็เอาอยู่แล้วฮึบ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 เดี๋ยวละ
คันค่ายกับยามั่นใจอยากได้
ใจอยากได้ว่าจ้ะคนดุคนมันทุกคนเลย แต่พอได้อดคัดได้นี่ถือว่าได้เข้าว่าจ้ะ <laughs> ว่าง่ายๆก็ได้ห้องปั่นรถปั่นไปนี่บ่เฮ็ดหน้าก็ได้ไปซ้ำจะกินข้าวนี่
เออ
มีรถคันเดียวนี่พอแล้วเข้ากิน <laughs>
เออทำจะกินจะกุ้มอยู่เนาะจะขายดิ
กุ้ม ขายเนาะ
เออ
แนวมาแล้วร้อยโอ้ยร้อยกว่าสอบนี่ซ้ำสิกินซ้ำได
เออ
<laughs> ทุกคนเลยเห็นว่ารถปั่น รถนี่เป็นของไทยเนาะรถนี่เนาะ
โดย
แต่ก่อนแล้วเป็นของจีนแหละครับ ยาใช้ละรุ่นนั้น
เออ
ไผก็นิยมรุ่นนี้ว่าจะเข้ามากับเขารีบออกบ่หลาย
อืม
ถือว่าเกือบบ่อยากมีบ่แล้วทุกคนเลย
เออ
เพิ่นนิยมใส่ตัวนี้นะของไทยแสนกว่าสมราคาเนาะ
เออ
140,000เดี๋ยวนี้นี่คือสินักกว่านี่โต
เออหนักแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> แต่ข่าวก่อน เอาไปก่อนบ่เนี่ย มักบวบเพิ่นปลูกอยู่ในสวนใกล้ๆเฮือนป๊าดโต มักบวบพี่ช้างนี่ยาวดีแล้วทุกคนเลย50เกือบเมตรทุกคนเลย ป๊าดโต ผู้ลึกดีหรอ โห เบิ่งทุกคน โอ้ เบิ่งเขาสิคืบทุกคนเบิ่ง40เซนเอา60 80เซนป๊าดโตเม็ดนึงเลยพอดีทุกคนเลย มักบวบย่างนี่กระดกระดอแท้ทุกคนเลยป๊าดโต แกงมากหนึ่งนี่ถือว่าพอดีเลย โอ้มาแต่ชิเลอ มาแต่ไส
มันแต่เฮิรนที่ไปหน้า
อ๋อสิไปหน้าตอนแรกนี้ ออกเวทยังอยู่หน้า
ไป ผูกควายผูกงู
โอ้งัวควายเนาะ ไปกับลูก
โดย
กับลูกชายลูกสาว
โดย
<laughs> เจ้าเจ้าเอาใกล้บ่หน้านี่
ไปเจอแล้ว
ย่างไปเนาะ เจ้าเจ้าเอา อันนี้เครื่องโปกเครื่องพังเพิ่นทุกคนเลย มาคุงโอ้ป้ากล้วยเพิ่น แต่สอนทุกคนกล้วยง่าวได้ หอมกล้วยนี่ทุกคนนะ เพิ่นก็ได้เวียกแล้วงานก็ผู้อยู่ก็อยู่ ผู้ไปให้ไปหน้าก็ไม่เอาตามชีวิตวิธีการเป็นอยู่ซะ <laughs> ตามวิธีการเป็นอยู่ ของชาวบ้านเพิ่น ก็ยังอยู่กันแบบโบราณนะคือหลังคาก็ทีๆอยู่ได้ทุกคน ถือว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ อ๋อ สบายดี <laughs> พามากระบอกบ่ พาขาย โอ้ <laughs> โลเท่าเลย
ไปตรงนี้ละ
โลสิปลายเนาะ
ท่าน
มากระบอกในกระเพราอยู่ป่าไปแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวทุกคน มือหนึ่งจะพาได้หลายจักโลประมาณว่า เด้นะกาพาเนาะ นี่เด้เนี่ย แต่นี่หาคำๆนี่ครับได้ที่โล2โลเนาะ อันนี้ตำโฮป้อมบ่เนี่ย ตำอะไรตำเสื้อบ่
เฮ้หูดำ
อ๋อทุกคน
เฮ้เขียนหูนี่เอ็นลายเจ้า
โอ้คน ก็คือแพร่เป็นแพร่สัญลักษณ์ของเผ่าภูไทยชั่วหลายเนาะ เผ่าภูไทยได้แพร่กินหัวเนี่ย บ่นี่ส่วนเผ่าบรูอีกทางหากเอกส่วนเผ่าเราเทิงทุกคน <laughs>
ได้ฉุมบ้าเด้ เวลาก็เอาโพเมนะ
เผ่าภูไทยต้องมีแพร่ตัวนี้เนาะแพร่กินหัวทุกคนสิมีลายสัญลักษณ์ภาษาของชนเผ่า นี่ก็ช่วยเจ้าก็ลายอันเนาะเนี่ย แต่ละอย่างนี่ใส่ แบบไรแน่เนี่ย
คนละชีคนละชี
อ๋อคนละสี แล้วเจ้าก็มาขึ้นล่างไว้บ่เนี่ย มันจังบ่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ เป็นทุกคน <laughs> อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านทุกคนเลย ถือว่าพอดามพอดีเนี่ยบ่ได้เป็นไดคือเฮาอันนี้มืดตึ๊บแล้วเหลียวเบิ่งก็ ไปตำแบบใดเพิ่นว่าจะให้เป็นสี <laughs> คิดก็ยังบ่เข้าบ่ออกเลยคนเลย
นี่จักบ่
โอ้โหแล้วจะตำบ่ได้
นี่พื้นนะเบิ่ง
<laughs>
ยังจะฮู้กะ
โอ้ โอ้โอ้ ป้าเป็นแพรลายด้ามทุกคน โอ้
นี่
ลายตัวนี้นะลายแต่สมัยก่อนๆทุกคนแต่สมัยโบราณเนี่ย เพิ่นสืบทอดกันมานะ เนาะ นี่สิเป็นพนชนเผ่าผู้ไทยเพิ่นสิเฮ็ดใกล้บุงสิฮอดตีนมันเพิ่นสิเฮ็ดลายนะ ออกมาแล้วก็ตีนเบื้องนี้อีกนะเฮ็ดลายเครื่องกลางนี่เป็นดำภาษาชนเผ่าผู้ไทย คนชนเผ่าบรูนี่เพิ่นสิเฮ็ดลายอยู่หมดเลยทุกคนนี่เพิ่นสิเอาลายตัวนี้ เป็นแพรแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นแพรอันนั้นเป็นพายไม้ม่อนเพิ่นปลูกเองนะเพิ่นเลี้ยงไว้เองนะแต่ชูมือนี่เพิ่นใส่พายแล้ว มันทันสมัยเลยคนไทย เนาะเป็นเห็นบ่ทุกคน
เฮ็ดขายได้นะ เจนเจ้า
พื้น120,000โอ้ทุกคนเลยเอาคันไผอยากได้เห็นครับติดต่อมาเด้อสิมาอุดหนุนเพิ่นไว้ซะ <laughs> สิมาซื้อให้ดอกไว้ซะ บริการพี่ตั้งช่วยเพิ่นแน่ <laughs> นี่ได้จากพื้นล่ะประมาณซำนี้ ป้าตกทุกคนเลย โอ้งามแท้ๆได้ คักๆๆๆ เป็นลายทุกคนเลยเป็นลายดาบมาซะ เอา ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาซะ สบายดี เสือตำเบ้งบ่นี่ งามเลยเนาะ เห็นบ่ทุกคนเป็น <laughs> ได้ใส่ยอดเห็นบ่เพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นตำเองว่าซะ ป้าเหือนเพิ่นงามดีทุกคนเลย เป็นเฮือนใหม่ทั้งหมดเลยนะ ป้าโต คักเลย ถือว่าบ้านเพิ่นนี่เป็นบ้านที่ อย่าว่าใหญ่ก็แม่นละทุกคนเลยอันนี้บ้านเก่า ถ้าเป็นบ้านใหม่นี่ โอ้แห่ง ยาวกว่านี้คนบ้านใหม่ผู้อยู่ทางหลังบ่แต่เป็นเจริญละคนเลยตัวนี้ก็เจริญละแต่ว่าเพิ่นยังรักษาวัฒนธรรมเก่าๆนะ นี่ อันนี้คือทางพากลางบ้านเพิ่น <laughs> หลังนี่ก็ถือว่า เป็นทรงเก่าแต่ว่าเป็นบ้านใหม่เป็นเรือนใหม่ทุกคนเลย แต่เพิ่นก็สิปลุกขาดบ่ได้ก็คือมีบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคน เป็นเรือนที่ยกสูงว่าซะเรือนใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะ นี่ ถือว่าบ้านนี้ก็เป็นอีกชนเผ่าไทยนะทุกคน ถือเพิ่นยังรักษาวัฒนธรรมว่าซะ ส่วนหลายแล้วเพิ่นต่ำนี่แหละ ต่ำชิดต่ำเสือทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ ต่ำตุ่มตาราง เอา สบายดีไม่เท่า เฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เฮ็ดพี่เลออยู่ โหบ่ได้ยินทุกคนเลยเอา บ่ได้ยินแล้วก็ไปปะกันแล้วทุกคนเลย ป้าห้องน้ำเพิ่นใหญ่คักเด้อทุกคน แม่นบ่ห้องน้ำมาสิแม่นบ่ บ่แม่นทุกคนบ่แม่นห้องน้ำ โอ้เฮ็ดพี่เลอ เฮ็ดพี่เลอผู้บ่าว <laughs> ล้างถ้วย เด้คน โอ้เฮือนอยู่โซนหมู่ตัวนี้ โอ้ยันหมาเว้ย เอาบ่ไปต่อแล้วมันทุกคนเลย สบายดี อยู่หลายคนนี่เนาะ พากันซื้อหยังอันนี้ พวกข้าโอ้ซื้อเฮ็ดนางฟ้า
แม่นเฮ็ดนางฟ้า
โอ้เจอกันอยู่บ้านจากวัดเวียงเนาะ
แม่นบ้านวิ่งนี่เราถ่ายเอ้ามาฮอดพี่เลย
มาฮอดพี่ละ
โอ้ไหวว่าแท้เนาะ
ไปดูทั่วทีปไปซะ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ มีกินหยังกันนะ
ชม
โอ้กินส้มอ๋อเฉพาะจังหลายคนนี่เนาะ <laughs> หลายคนก็เป็นแต่แซ่บอยู่ดอกอันนี้ <laughs> เอา ถือว่าซื้อเฮ็ดไว้แกงตัวแรงผมเนาะเอาป้าก็พูดละถงสองถงก็หมดดอก <laughs> ถือว่าตลาดเพิ่นนี่ ไปขายถูกที่คน เฮ็ดหยังอยู่ตะเกือน <laughs> เอา ก็ถือว่า โอ้เพิ่นมานั่งลิ้นนำกัน <laughs> หลายคน ม่วนแล้วว่าซะ เป็นชนเผ่าภูไททุกคนเลย ป้าหมากเป็นหยังไงนี่คือใหญ่คักเลยเนาะ หมากส้มโอได้ทุกคนเลย ป้าโต หมากส้มโอนี่ เด้ ใบมันหอมที่ไรทุกคนเลย ก็บ่หอมไปได้ทุกคนเลยในนี่ นี่เฮือนหลังนี่เฮือนเก่าแก่ เฮือนเก่าแก่เฮือนโบราณแต่ว่าเพิ่นใส่แนวมุ้งในตัวใหม่ทุกคนเลย แผ่นอลูซิ่งทุกคนนะ เพิ่นใส่แผ่นอลูซิ่งแผ่นใหม่ไปซะ ลม เริ่มพาดมาแล้วพวกกล้วยเครื่องปลูกของฝังเพิ่น มาตัว อยู่สบาย คนเก่าคนแก่ยังหลายในบาทนี่ สบายดีไม่เท่าเฮ็ดพี่เลอ <laughs> เฮ็ดพี่เลออยู่
นั่งอยู่
นั่งอยู่ล้มกันเนาะ มีหยังอะไรมีตัดพร้อมเฮ็ดพี่เลอ
ตัดผมออก
โอ้ตัดผมออกผมยาวโพด <laughs> บ่ได้ไปชิเลอบ่ได้ไปหาขวดหากิน
บ่
อยู่เนาะ
หากินเพื่อ
ยันว่าหาเขียดหากบเปียงไปนะ บ่ได้ไปเนาะลูกเต้าไปหาเลยยา ก็สบาย
ลูกไปกับไปลูกอยู่ก็อยู่
เจ้าก็ไปกันเนาะ
เยอะ เอาออกเยอะแค่นี้
<laughs> อีกตามอารมณ์เลยเนาะตัดผมออกกันนะ
เอาออกเยอะแค่
มันยาวโพดเต้
มันยาก
ไม่เท่า <laughs> เด้ทุกคน ตัดผมถือเป็นสร้างเองหรือไง <laughs> เอาไปก่อนตำยังไม่เท่าวะนี่ ตำซินตำเสือบ่ โอ้ทุกคนเด้ จักเพิ่นตำยังไง ถือว่าเป็นใหญ่ๆเพิ่นใหญ่ๆตัวนี้ทุกคนเลย มากระบอกนี่เห็นบ่ เพิ่นเอามาเกี่ยมสิพาได้ ตอนแรกๆนี่เริ่มพาแล้ว เอาพวกข้าเอาเจอกันนี่เลยเอาเฮ็ดเขานึ่งก็หมดละ <laughs> ทาพื้นทาพื้นเกี่ยมนึ่งข้าวแรงเนาะ เด้อ พื้นนี่ก็มาแต่ป่าแต่ดงหมดแล้วเนาะ ตอนแรกๆมาแล้วก็พันปกปกพอได้นึ่งข้าวทุนเลย ถือว่าตอนนี้ก็3 โมงแล้ว3 โมงจะเข้า4 โมงแล้วแหละ เพิ่นก็กะเกียมว่าซะ <laughs> กะเกียม <coughs> นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว ถือเพื่อนหลังนี้อยู่สุดโมงประชาชนโมงนะคน ดินมักเต้นบ่ ดินมักเต้น ดินมักเต้นหลายคนเนาะ เป็นตะโมน <laughs> หมอนบ่มีหมอน ผู้ไทยทวนนะ มีหมอน ทางผู้บ่าวเฮาก็นั่งดิน เช็ดหาผู้สาวเว้ย <laughs> ดินเกม อย่าไปเช็ดหาผู้สาว เหือนนี่ส่วนหลายเหือนหลังเก่าทุกคนหลังโบราณ แล้วเพิ่นก็ไปเปลี่ยนแนวมุ้งซื่อๆบ่ใช่ แต่โครงหางมันยังแน่นหนานะ เพราะว่าไม้สมัยเก่าเป็นไม้ที่แข็งแรงทุกคนเลย อ๋อที่เรือนหลังนี่ ต้นพร้าวยังหลายทุกคนเลย บ้านเขา บ้านเก่าบ้านแก่ ก็ถือประมาณนี้แหละบ้านเก่าบ้านแก่ทุกคนเลย ผักนางเลิศทุกคน ผักที่เกิดจากธรรมชาติพวก สบายนะเพิ่น <laughs> สบายดีเฮ็ดพี่เลอ <laughs> เฮ็ด อยู่เฮิรนซื่อๆ <laughs> จากสาวจากเมียเขาทุกคนนะ เฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งทุกคนนะ ถือว่าดั้งเดิมละตัวนี้บ่ได้ดัดแปลงหยังจักอย่างทุกคนนะ ยังส่งเก่าๆนะ ที่ยังใช้งานได้ถึงปัจจุบันว่าซะ เป็นเฮือนโบราณ ที่เจาะแล้วก็เอาไม้ คัดเอาว่าซะ แล้วก็มีปองเหยียบอีกน้อยๆ พอได้ชมวิว เฮือนสมัยเก่า นี่ถือว่าโอเคแล้วนี่มีปองเหยียบทางหัวอีก พอได้เบิ่งวิวว่าซะ สบายดี เฮ็ดพี่เลออยู่ อยู่ซื่อๆ อ๋อ เป็ดไก่เจ้าหลายเนาะ
ก็นี้
โอเคแล้วบ่ซะ พอ โอ้ได้เข้าจักปีได้เข้าจักสอบปีนี้
60ชอบเนาะ
60สอบมากุ้มบ่
ก็บางคนคนไม่หลาย
คนบ่หลายเนาะ
บ่
ได้เฮือนเจ้าเนาะนี่เนาะ เอาเฮือนเจ้าอยู่นี่อ๋อ โอ้หลังมึงใหญ่เนาะ จุดคืออยู่ทุกคนเลย <laughs> ไปฮะ
ไปหาเนี่ย
ก็ตัวเฮือนของเพิ่นอยู่ใกล้วัดทุกคนเลย นี่วัดเคยเป็นวัดใหญ่ เอ้าเหยียบกี่ควายอย่างไปอย่างมาทุกคนนะ เอาย้อนแสงเด้อทุกคนเด้อ อยากมั่วๆในจังหน่อยปะเนี่ย เด้พอข้าวเจอกันนี่แหละ ใกล้สิหมดเลยเด้พอข้า สิหมดแล้วเนาะ <laughs> ว้าเหือดหลักนะทุกคน เป็นหลังโบราณคักที่เรา <laughs> ส่งเก่าๆที่เราเฮือนโบราณอย่างหลายทุกคนในบ้านนี่ ขอเฮาชี ไทยทุกคนเบิ่งถือว่า บ้านนี่ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งที่ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมว่าซะ อยากษาประเพณีเก่าๆให้เห็น ให้เราเห็นเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ยังหลายในบ้านนี่ นี่ เฮือนหลังนี่ป้าโต คักที่เรา <laughs> เห็นบ่ทุกคน นี่ ถือว่าแบบนี้เราได้ทรงแต่ก่อนนะ บ่คือทรงสมัยคู่มือนี่อีกแบบหนึ่ง นี่ ถือว่าแป้นเป็นแป้นไม้แคกทุกคนเลย แต่ว่าไฟฟ้านี่มีแล้วทุกคนเลย ถือว่าเพิ่นสะดวกสบายไปอีกแล้วเพราะว่าอีกตามยุคอีกตามสมัย นี่เพิ่นมีหม้องหมดไหม ในเฮือนครัวเพิ่น <laughs> นี่อันนี้ก็ต่อมานี่ก็ช่วง หมดยุคตัวนั้นและยุคตัวนี้เฮือนนี่นะเห็นว่าต่างกันได้กับเฮือนคู่มือนี่ ถือว่าสมัยใหม่ช่วงนั้นว่าซะเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยชีซอยเบิ่ง
ก็จะมาถ่ายคนได้
<laughs> เอาเจ้าขึ้นก่อนเอาเจ้าขึ้นก่อน เอา
ถ่ายตอนเลยไม่ได้ถ่ายตอนนัก
ตอนนักอีกแล้วอีกแล้ว
เอ้ย
เอาเด้
อ้าย
แข็งแห้งอยู่ดอก
ยัง
โอ้ได้อาหารกินว่ะ
โอ้
เอาทุกคนสำหรับเลาะบ้านนะเราก็เฮาก็ใช้ทุกคนเบิ่งเพียงส่ำนี้นะ ถือว่าเลาะบ้านเพิ่นก็จบแล้วว่าซะเลาะทั่วมาแล้ว เฮาก็จะได้ กราบลาพี่ลาน้องว่าซะพบกันอีกคลิปต่อไปคลิปนี้ขอว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย